อ่ะขึ้นหัวข้อที่สองก็คือการเชื่อมประพจน์ เรามีประพจน์เราสามารถเอาประพจน์มาเชื่อมกันได้ อ่ามันมีตัวเชื่อมประพจน์อยู่ ห้าแบบ ตัวเชื่อมเนี่ยตัวเชื่อมหรือตัวดำเนินการ แล้วแต่หนังสือเล่มไหนนะบางเล่มก็บอกว่าตัวเชื่อมบางเล่มก็บอกว่า ตัวดำเนินการแล้วก็มันมีสัญลักษณ์ของมัน ตัวแรกก็คือตัวเชื่อมและใช่ไหมสัญลักษณ์ยังไงแล้วอย่างนี้นะใช่ไหม อันที่สองก็คือหรือ สัญลักษณ์ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ถ้าแล้วถ้าจุดจุดแล้ว สัญลักษณ์ก็คืออย่างนี้ อ่าแล้วก็ก็ต่อเมื่อ สัญลักษณ์ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็นิเสธ นิเสธคืออะไร นิเสธก็เหมือนปฏิเสธนั่นแหละ ก็คือตรงข้ามใช่ไหม นิเสธใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ ดูตัวเชื่อมแรกก็คือและใช่ไหม สองจุดหนึ่ง อ่าสองจุดหนึ่งตัวเชื่อมและ อ่าตัวเชื่อมและเนี่ย อาจารย์จะไม่อธิบายที่มาที่ไปก็แล้วกัน ทำเป็นตารางเลยก็แล้วกัน P Q แล้วก็ P และ Q สัญลักษณ์มาอย่างนี้ใช่ไหมและใช่ป่ะ ถ้า P เป็นจริง P เป็นจริง P เป็นเท็จ P เป็นเท็จ จริงเท็จ จริงเท็จเดี๋ยววิธีเขียนตารางเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายใหม่อีกทีหนึ่ง อ่ะถ้าจริงและจริงเนี่ยจริงและจริงเป็นไงก็จะได้จริงใช่ไหมจริงและเท็จเป็นเท็จเท็จและจริงเป็น เท็จเท็จและเท็จเป็นเท็จอ่ะเราสังเกตว่ามีอยู่กรณีเดียวที่เป็นจริงใช่ป่ะมันจะต้องจริงทั้งสอง ใช่ไหม อ่ะการที่จะบอกว่าจริงกับจริงเนี่ยจะต้องจริงทั้งสอง อ่ะทีนี้มาดูหรือ สองจุดสอง ตัวเชื่อมหรือ เขียนย่อๆก็แล้วกันเขียนเขียน เธอเขียนว่าตัวเชื่อมแล้วก็หรือนะตัวเชื่อมหรือ P Q เหมือนเดิม P หรือ Q อ่ะจริงหรือจริงเป็นอะไรเป็นจริงจริงหรือเท็จเป็นจริงเท็จหรือจริงเป็นจริงเท็จหรือเท็จเป็นเท็จ อ่ะหรือเนี่ยมันจะมีกรณีเดียวก็คือเป็นเท็จทั้งสอง อ่ะมันจะดูกลับกันนะ อ่ะดูตัวอย่างกันแล้วกัน จงหาค่าความจริง ของ ประพจน์ ต่อไป นี้ อ่าข้อแรก Q และ P เมื่อ เมื่อ Q เป็นเท็จ และก็ P เป็น จริง ต่อตรงนี้นะ ข้อสอง อ่ะโจทย์บอกว่า Q เนี่ยเป็น F เราก็แทนเข้าไป Q เนี่ยเป็น F ใช่ไหม อ่าและอะไร P เนี่ยเป็นจริงอ่าจริงและ เท็จและจริงเป็นอะไรเนี่ยเท็จและจริงเป็นเท็จเพราะเนี่ยมันก็จะได้เท็จ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่า P หรือ Q เนี่ยเป็นเท็จนั่นเอง อ่า ทำในวงเล็บก่อนนะลองทำข้อสอง นะหลักคณิตก็คือถ้ามันมีวงเล็บเราจะต้องทำในวงเล็บก่อน อ่าลองคิดข้อสอง ข้อสอง P หรือ Q และ P อ่าเราก็แทนเข้าไปแทนไป P คือ เท็จ Q คือจริง P คือเท็จใช่ไหม อ่าเราก็ทำในวงเล็บก่อนนะอย่าลืมทำในวงเล็บก่อน อ่าก็จะได้อันนี้ตั้งไว้ก่อนในวงเล็บเนี่ยได้ จริงและเท็จเนี่ยจริงจริงและเท็จเนี่ยเป็นเป็นเท็จอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เท็จอ่าแต่ถ้ามันอยู่ตัวเดียวเนี่ย เราก็เขียนไปเลยก็ได้เป็นเท็จอย่างนี้อ่าทีนี้เท็จหรือเท็จเป็น เป็นอะไร เท็จหรือเท็จ เนี่ยเท็จหรือเท็จเป็นเป็นเท็จแหละ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า P หรือ Q หรือ P เนี่ยเป็นเท็จนั่นเอง อ่ะข้อสุดท้ายแล้วกันลองคิดดู P เป็น จริง Q เป็น เท็จแล้วก็ R เป็นจริง อันนี้โจทย์กำหนดนะ เดี๋ยวบางคนจะถามว่ารู้ได้ไงว่า P เป็นจริง หรือ R เป็นจริงเนี่ย โจทย์กำหนดนะ อ่ะลองคิดดูว่าได้เท่าไหร่ อ่ะวิธีคิดแบบเร็วๆเราก็แทนไปเลยก็ได้ แทนไปเลย P P เป็นจริงหรือ Q เนี่ยเป็นเท็จ Q เป็นเท็จ R เป็นจริงอ่ะ จริงหรือเท็จเป็น เป็นอะไรเป็นจริง อันนี้เท็จหรือจริงเป็นจริงจริงและจริงเป็นจริงอ่า เพราะนั้นเราก็ตอบเลยว่า P หรือ Q และ Q หรือ R เนี่ย เป็นจริงนั่นเอง อ่า อ่ะข้อสุดท้ายก็แล้ว ยังเหลือเวลาอีก สุดท้ายของสุดท้าย อ่ะ ถ้า ถ้าเอ่อ Q สมมูลกับ เอ่อสมมูลกับจริง อ่ะ จงหาค่าความจริงของ P อ่ะให้คิดก่อนหมดเวลา เราทำไงเอ่ยข้อนี้ ข้อนี้จะต้องคิดกลับกันใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ยได้จริงใช่ไหมการที่ทั้งหมดเนี่ยจะได้จริงแสดงว่าสองก้อนนี้ต้องเป็นไง อ่าสองก้อนเนี่ยจะต้องเป็นจริงด้วยใช่ไหม อ่าจริงและจริงจึงกลายเป็นจริงทีนี้มาพิจารณาในวงเล็บแต่ละอัน เรารู้ว่า Q คืออะไร Q จดบอกแล้วว่าเป็น F เรารู้ว่า Q เนี่ยเป็นเท็จใช่ป่ะอ่า P เนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหม P เนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร อ่า R เนี่ยเป็นอะไรเป็นจริงใช่ไหม อ่าทีนี้มาพิจารณา P การที่ตรงนี้จะได้จริงเนี่ย P จะต้องเป็นอะไร อ่าเพราะว่าเท็จหรือจริงมันจะต้องได้จริงใช่ไหมถ้าเกิดเกิดตรงนี้เป็นเท็จมันก็ทำให้ตรงนี้เป็นเป็นเท็จใช่ไหม เพราะนั้น P เนี่ยจะต้องเป็นจริง อ่าถ้า P นี้เป็นจริงตรงนี้ต้องเหมือนกันเป็นจริงอ่าจริงหรือจริงก็ได้จริงใช่ไหมเท็จ หรือเท็จก็ได้เท็จหรือจริงก็ได้จริงจริงและจริงก็ได้จริงใช่ป่ะอ่าเพราะนั้นเราก็ตอบ ว่า P ก็คือจริงนั่นเองอ่า อ่าตัวเชื่อมถัดไปก็คือ ถ้า แล้ว อ่ามันก็จะมีตารางที่เราจะต้องจำ จริงและจริงก็จะเป็นจริง อ่าไม่ใช่และนะแล้วจริงแล้วจริงอ่านว่าแล้วนะตรงนี้อ่านว่าแล้วจริงแล้วจริงเป็นจริงจริงแล้วเท็จเป็นเท็จเท็จแล้วจริงเป็นจริงเท็จแล้วเท็จเป็นจริงอ่าจะเห็นว่าอันเนี้ย มันมีกรณีเดียวเช่นกันที่เป็น เท็จอ่าอย่างนี้นะ เราก็จำแค่กรณีเดียว อ่าจำแค่กรณีเดียวใช่ไหมว่า เอ่อจริงแล้วเท็จจะเป็น จะเป็นเท็จที่เหลือจริงหมดอ่าจำแค่เนี้ย จำแค่อันเดียวนี่แหละใช่ไหม นะ ทำไมล่ะ อ่า เหมือนตัวอย่างที่อาจารย์เคยยก ตอนเราเรียนตอนมหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างนะ อ่า สมมติว่าประพจน์ P เนี่ย สมมติว่าประพจน์ P แทนคำว่า A เป็นน้อง อ่าเป็นน้องแท้ๆของ B อย่างเงี้ย ขอบคุณที่ถามนะอ่าอาจารย์ก็จะได้อธิบายเพิ่มเติม อ่า A อายุน้อย กว่า B ใช่ไหมประพจน์ Q อ่า P แล้ว Q เนี่ยมันเหมือนกับว่า A เป็นน้องเราก็รวมสองประโยคนี้ใช่ไหมรวมกัน A เป็นน้อง อ๋อมันจะต้องมีท่าอยู่ด้านหน้านะ อ่ะ มันจะต้องมีท่าอยู่ด้านหน้าถ้า A เป็นน้อง อ่าเป็นน้องแท้ๆ ของ B ใช่ไหมแล้วอะไร แล้ว A อายุ น้อยกว่า B ใช่ไหม มีไหมน้องแท้ๆที่อายุมากกว่าพี่ มีไหม เคยเจอไหม น้องแท้ๆนะไม่ใช่น้องในนาม ถ้าอันแรกนี้จริงอันที่สองเนี่ยจริงข้อความเนี่ยก็จริงใช่ป่ะ ใช่ไหมอ่าจริงเราก็มันก็จริงอยู่แล้วเพราะว่ามันจริงไงใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเกิดมีอันใดอันหนึงไม่จริง สมมุติว่าอันเนี้ยไม่จริงอ่า เขาเป็นน้องแท้ๆเนี่ยไม่จริง แต่ถามว่าเขามีสิทธิ์อายุน้อยกว่า B ไหม A ไม่ใช่น้องแท้ๆของ B A อายุน้อยกว่า B จริงไหมก็จริงได้ใช่ป่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรขัดแย้ง ก็ A ไม่ได้เป็นน้องแท้ๆของ B A อาจจะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ใช่ป่ะอ่าแต่ อ่าถ้ามันเท็จทั้งคู่ล่ะมันจะจริงไหม อ่าเท็จทั้งคู่ก็มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะได้อะไรถ้าตามนี้ได้อะไรได้จริงใช่ไหม A ไม่ใช่น้องแท้ๆของ B อ่าเราจะเห็นว่าถ้าเกิดมันเป็นเท็จมันต้องตรงข้ามใช่ไหม A ไม่ได้เป็นน้องแท้ๆของ B A ก็ไม่ได้อายุน้อยกว่า B คือ A อายุมากกว่า B มันจริงไหมก็จริงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดในกรณีเนี้ยในกรณีนี้ อ่าอันนี้จริงใช่ไหมอ่า A เป็นน้องแท้ๆของ B จริงแต่ A ดันอายุมากกว่า B เนี่ยเป็นกรณีอย่างนี้ อ่ามันจะจริงได้ไหม A เป็นน้องแท้ๆของ B ข้อความนี้จริงแต่ A อายุน้อยกว่า B ข้อความนี้เท็จแสดงว่า B เป็นไง A ต้องอายุมากกว่า B ใช่ป่ะใช่ไหมมันต้องตรงข้าม แล้วมีไหมน้องแท้ๆแล้วอายุมากกว่า B อายุมากกว่าพี่ไม่มีใช่ไหมมันเลยจึงเป็นเท็จไง นะเข้าใจตรรกะของถ้าแล้วนะเข้าใจนะอ่านี่แหละคือถ้าแล้ว อ่าเราไปอีกอันหนึ่งก็คือก็ต่อเมื่อ อ่าก็ต่อเมื่อ อ่าการเชื่อมประพจน์ด้วยก็ต่อเมื่อ อ่า ที่จริงก็ต่อเมื่อจริงก็เป็นจริงจริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นเท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเท็จ จริงก็เอ้ยเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริงอ่าอันนี้เทคนิคการจำก็คือ อ่าต่างกันเท็จ อ่าเทคนิคการจำก็คือต่างกันเท็จ อ่า ต่างกันเท็จเหมือนเหมือนในห้องเธอต่างกันก็ ต่างพูดพูดเท็จใส่กันอะไรเนี่ย สองจุดห้า อ่านิเสธ อ่านิเสธ นิเสธก็คือตรงข้าม นั่นเองมันก็มีแค่ P ตัวเดียวใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมสองประพจน์แต่มันมีไว้หน้าประพจน์อย่างเงี้ย อ่าถ้า P เป็นจริงใส่นิเสธเข้าไปก็เป็นเท็จใช่ไหม ถ้า P เป็นเท็จใส่นิเสธไปไปด้านหน้า P ก็จะกลายเป็นจริง อ่า มันตรงข้ามแค่นี้เอง อ่าเราจำได้แล้วใช่ไหมห้าแบบของตัวเชื่อมหรือตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์มีอยู่ห้าแบบนะ อ่าอันนี้คือข้อสรุปที่เราจะต้องจำนะ ถ้าเกิดเป็นก็ต่อเมื่อมันจะ ถ้าต่างกันอ่ะมันจะเท็จอ่าส่วนอันเนี้ยมันจะตรงข้าม นะห้าตารางห้าอันเนี้ยเราต้องจำแต่ไม่ต้องไปจำหมดหรอกจำเฉพาะกรณีที่สำคัญสำคัญ มันก็ทำให้จำหมดได้ ใช่ไหม เนี่ย อันนี้ก็ตรงข้ามอันนี้ต่างกันเท็จอันนี้ตรงข้าม โอเคนะมีคำถามไหม อ่ะต่อ อ่ะทีนี้ตัวเชื่อมแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถสลับที่ได้ อ่ามันสามารถสลับที่ได้ สลับที่ได้ อย่างเช่น P และ Q เนี่ย มันสามารถสลับเป็น Q และ P อ่าสลับที่โดยไม่ทำให้ค่าความจริงเปลี่ยน ก็คือถ้าเราทำโจทย์เราสลับที่ได้เลย อ่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะต้องคำนวณพวกเนี้ยมันจำเป็นต้องสลับที่ อ่า และสลับที่ได้ใช่ไหมหรือสลับที่ได้ไหม หรือ อ่าหรือก็สลับที่ได้ใช่ไหม อ่าสลับที่ได้หรือ อ่าก็ต่อเมื่อถ้าแล้วสลับที่ได้ไหม ถ้าแล้วสลับที่ได้เปล่า อ่าถ้าแล้วสลับที่ไม่ได้นะ อันเดียวเลย ที่สลับที่ไม่ได้ก็คือถ้าแล้ว อันเนี้ย ก็ต่อเมื่อสลับที่ได้ อ่า ถ้าแล้วอันเดียวที่สลับที่ไม่ได้นะอย่าลืมนะ ถ้าแล้วเป็นตัวเชื่อมเดียวที่สลับที่ไม่ได้